มาเริ่มกันเลย ลีกด่านใหม่ผีเสื้อสมุทร costume มี buff ด้วยนะ ต้องรีบอัพ buff นะ คว้าจังหวะโอกาสนี้เอาไว้ โอกาสที่เขายังไม่อัพ buff กัน แล้วก็แอบอัพ buff แล้วก็เอามาเล่นในลีกเลย มาเจอเอลินตัวธรรมดาอีโว เซตเขา <laughs> อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่าเป็นผู้เล่นที่รี ID น่าจะใช่นะทุกคน เขาน่าจะรี ID มา เราเลือกผลกระทบไปแล้วกันนะ จะเห็นว่าเซตจี้เราแปลกๆ ใช่ <laughs> มันแปลกเพราะว่าเรามี buff ไง เราก็เลย อาจจะจัดจี้ไม่ลงตัว หรือว่าลงตัวไม่รู้นะทุกคน ลูกเต๋าสวยดีนะ แต่เราแพ้ไป win ก่อนน่ะ ไม่รู้ว่าจะได้9 win ไหมเนี่ยรอบเนี้ย ถ้าหัวมุมเราออกเราชนะเลยนะ โอเคออก ตาแรกชิวๆสบายๆ ต่อไป win ที่4 คิดว่าจะเจอตัวอะไร น่าจะง่ายไหม ไม่รู้ อย่าเจอตัว top เลยขอร้อง เจอแบบเมื่อกี้ ได้ไหม Black Winter หรอ เราลืม skill ไปแล้วอะว่าเขามีอะไร <laughs> ว่าเขามีอะไรบ้างอะไม่ค่อยมีคนเล่นนะ Winter เดี๋ยวเนี้ยช่วงนี้ เขามีโดนผุดนะทุกคน ไม่ มีหมวกระเบิดด้วยอะ มีจัดโอลิมปิกไหม มีจัดโอลิมปิกด้วยนะ น่ากลัวจัง เราได้ทอยคนแรกด้วย ถ้าได้ทอยคนสองยังแบบพอเล่นได้นะ แต่ทอยคนแรกนี่ โดนโจมตีรัวๆแน่เลย โล่ต้องชาร์จด้วยนะ จะเอายังไงดี เขามีโยนระเบิดนะทุกคน เราสร้างมากก็ไม่ได้ด้วย เราไม่มีการทาสี ทอย5ไป เอาไงดีอ่ะ มาตรงนี้แล้วกัน ไม่โดดนะ ไม่โดด โอ้โห มีเลือก skill item ด้วย skill อะไรบ้างเนี่ย ขี้เกียจอ่านจังเลย รอเขาเลือกก่อนค่อยอ่านนะ มีเมล็ดพันธุ์ละเห็นละหนึ่ง ป้องกันขังคุก ฮะ ป้องกันขังคุกเหรอ อ๋อ ป้องกันขังคุก แล้วมีเมล็ดพันธุ์ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเราอย่าตกพื้นที่เขาสุ่ม4สุ่ม5นะ เดี๋ยวเราสาบเขาให้ได้ก่อนนะ สาบจะสาบจะเตะจะขังคุกอะไรก็ได้ ขอ เขามีน้ำแข็งด้วยเหรอ สวยนะเนี่ยตัวเนี้ย แต่ว่าก็นั่นแหละนะทุกคน <laughs> อ่ะ มีสาบเหรอ ไม่มีนะ โดนเต่าแตกไปดิ ผีเสื้อสีชมพูอย่างงี้ มีรูนด้วย รูนอะไรเนี่ย self guide rune แจกฟรี น่าจะเป็น rune แจกฟรี อ่ะ เป็นไง ทำไง บัตรเชิญ drop ออกไหมเนี่ย แต่บัตรเชิญออกนะ เห็นอยู่ เรามีการเชิญนะ 25% แต่ก็ไม่หวังอะไรมากหรอก <laughs> 25% อะ จะไปหวังอะไร เดี๋ยวลุ้นสาบเขานะ เขามีการเอฟเฟกต์อันตรายไหม ไม่มีนะทุกคน ถ้าสาบออกมันก็ดีแหละ แต่สาบจะออกไหม โอเค สาบออกนะ ถอยหลัง น้ำไม่ออก นี่ขนาดอัพเป็นตัวตำนานแล้วนะเนี่ย น้ำ เดี๋ยวเราลุ้นถอยหน้าหลังกับน้ำออกนะ ถ้าน้ำไม่ออกมันแย่นะเนี่ย สวยแล้วทุกคน สวยแล้ว ไม่เตะด้วยนะ เอาวางไว้ตรงนี้แล้วกัน โอเค น้ำมาออกพอดีนะ น้ำมาออกตอนทอยต่อพอดี นี่แน่ วินที่5ทุกคนว่าจะเจอตัวอะไร <laughs> โอเค เอลลินนะ ต้องดูจี้เขาก่อนนะว่าจี้เขาอันนี้ไหม เขาก็ถือว่าโหดนะเนี่ย โอเค จี้ดีระดับหนึ่งเลย เดี๋ยวไอ้นี่ก็ได้คนแรกเก่งจังเลย ทอยแต่คนแรก ขยันจัง ชอบจังเลยทอยคนแรกเนี่ย เขามีโดนก๊อปปี้ด้วยนะ โอเค อันนี้ไม่ออกนะ บัฟของเราอะไม่ออก ไปข้างหลังละกัน 7 นะ แผนที่นี้มันดีอย่างหนึ่งนะ คือถ้าเราจบวิกไม่ได้ เราจบลมไม่ได้ เราสามารถจบลูกอมดาวก็ เอ้ย ไม่ใช่ ลูกกวาด เราสามารถจบลูกกวาดได้นะ แต่ตอนนี้เรายังไม่เจอลูกกวาดทองเลย <laughs> เขามีการวิกไหมเนี่ย ลืมดู ไม่มีการวิก แต่กลัวเขาดูดอะดิ ขอไปไกลๆ ขอไปไกลๆนะทุกคน ขอไปแบบไม่ให้อยู่ในระยะดูดเขาอะ ใบแดง ไม่วาร์ป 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 เดี๋ยวเราจะกลับไปลาย2ตรงนั้น โอเค การวาร์ปเริ่ม turn นะ เกาะลอยฟ้าเขาก็ไม่ออกนะเนี่ย เสียงเกมดังไปไหมเนี่ย ลืมดูนะทุกคน โอเค ไม่ดัง <laughs> ปิด นี่ปิดเกือบจะสุดละ <laughs> อาจจะทำยังไงต่อ เอลิน เราต้องทำอะไร ไม่ต้องทำอะไรนะทุกคน เราจบวิกได้เลย เพราะเขาไม่มีกันวิก เขาจะทำไงต่อ คิดเยอะนะเนี่ยคนเนี้ย มีรูนด้วยนะ รูนยกเว้นค่าผ่านทางตำแหน่งยืน เป็นรูนแจกฟรีนะ โอเค เฮ้ยเขาจะยอม อ๋อ ไม่ตก ไม่ตก ลืมไปแมงกะพรุนมัน วางตรงพื้นที่มันจะเด้งไง คิดว่าป้ายหยุดนะ คิดว่าเขาจะมาตกเมืองเรา 5 วาร์ป เราไม่มีดักวาร์ปนะทุกคน เพราะว่า เอามามันก็ไม่มีประโยชน์อะเนาะแผนที่เนี้ย แผนที่นี้มันวางหลุมดำวางอะไรตรงเกาะร้างได้นะทุกคน แล้วเชื่อเถอะคนที่มาเล่นลีกอะเขาต้องเอาหลุมดำเอาสปริงอะไรมาวางอยู่แล้วแหละ เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่เอา เนรเทศมานะ ทอยถอยหลังเราออกไหมทอยถอยหลังเราออกนะ เดี๋ยวเรากดเบิ้ลไป เราจบวิกได้เลยนะทุกคน เพราะว่าเขาไม่มีกันวิก ใช่ไหม ใช่ เขามีใบแดงอยู่นะ เราต้องระวัง โอเค ใบแดงเขาไม่ออกนะ โอเค วินที่5 สวยงาม ทุกคนว่าวินที่6จะเจอกับตัวอะไร น่าจะเป็นตึงแล้วแหละ ใช่ไหม นี่ไงมาแล้ว ผีเสื้อสมุทรด้วย ตำนานด้วย ทุกคน มีสาบด้วย มีหมวกบิสกิตด้วยนะ เล่นคล้ายๆกับเราเลยอะ่ะ เขามีการวิกด้วยนะทุกคน เอาผลกระทบมานะ ลุ้นขัง แล้วทำไมชอบทอยคนแรกจังเลยฮะ ชอบจังเลยทอยคนแรกเนี่ย รู้สึกเริ่มอันนี้ละ เหนื่อยละ เอาไงดีอะโล่ก็ไม่ชาร์จนะทุกคน สวยแล้ว เจอของจริงแล้วเนี่ย โล่ไม่ชาร์จด้วย เราสร้างแลนด์มาร์คเพิ่มก็ไม่ได้ด้วยนะ โล่ไม่ชาร์จ น้ำไม่ออก ทอยต่อออกแต่น้ำก็ไม่ออกเหมือนเดิมนะ ขออยู่ตรงพื้นที่พิเศษแล้วกัน พื้นที่ปาร์ตี้เนี่ย เวลาเราโดนสาปหรือเราโดนต่อยหรือเราโดนขัง แล้วเขาจะได้ไม่ต้องทำลายเต่าเราได้นะ โอเค8แต่เขาวาร์ปนะทุกคน ใจเย็น <laughs> เขาไม่ลงคุก ไม่มีออกเกาะ อ๋อ มีออกเกาะด้วย เพราะฉะนั้นทอย8ก็ไม่เป็นไรนะ เขาเป็นตัวตำนานนะทุกคน ยังไม่ได้อัพบัฟ เขาจะทำอะไรเราได้ เขาจะสาปเรานะทุกคน แล้วก็เขามีขังคุกด้วย น่ากลัว น่ากลัว วิน6มันตึงมากนะ หมวกบิสกิตก็ไม่ออกนะ <laughs> น้ำตาจะไหล ออกไหมเนี่ย หมวกบิสกิต โอเค สักที เขาจะทอยต่อไหม ประเด็นสำอ๋อ ไม่มี costume ไม่มี costume เขาไม่มี costume นะทุกคน ต่อยสาบอะไรไหม หมวกบิสกิต สุดยอด โอเค ขังคุกนะทุกคน ลุ้นอะไรอ่ะ ลุ้นขังคุกอีกรอบเหรอ
การได้มาสำเร็จ
ถอยหลังนะ เดี๋ยวเราทอย 12 ถอยหลัง อ้าว ไม่ออก 12 อีก ต่อย โอ้โห ต่อยแต่ไม่สาบนะทุกคน สวยแล้ว โอ้ย แล้วก็ตกเมืองผิด
ตาฉันแล้ว
อาจจะขังอีกไหมเนี่ย ลุ้นนะทุกคน ลุ้นให้ขังอีกรอบหนึ่ง เมื่อกี้เราตกเมืองผิดนะทุกคน เหนื่อยใจจริงๆ ถ้าเราไม่ตกเมืองนั้นน่ะ เราจะปล่อยให้เขาอยู่ในกรงได้แล้วนะ แต่ก็ถือว่าดีนะ เพราะว่าเราทำให้เขาเต่าแตกไปแล้ว สาบนะทุกคน แต่ว่าน้ำออกไหม ออกนะ ลุ้นขัง โอเค วางหลุมดำไปเลย ล้มไปเลย วิกไม่ได้อะ ล้มไปเลย ดิสชาร์จไหม ไม่ดิสชาร์จนะทุกคน ถ้าดิสชาร์จเนี่ย เราจะจบวิกได้นะ เสียดายอะ ทำไมไม่ดิสชาร์จ เสียใจจัง โอเค ในประเทศเขายังไม่หมดนะ ต้องใจเย็นๆ ขังคุกอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยว <laughs> นี่เราเป็นผีเสื้อสายลมเหรอ <laughs> เราดิชาร์จมาออกอะไรตอนนี้ฮะ <laughs> มา หลังจากที่เราเว้นพักไปสักแป๊บหนึ่งนะ เพื่อไม่ให้เจอคนเดิม <laughs> แต่วิน7มันน่าจะตึง นี่ไง ตัวตึงของเรา ขอทอยคนสอง ขอร้อง ไม่ขออะไร เจ๊เกม ไหว้ ขอคนสองได้ไหม คนแรกหลายตาแล้วเนี่ย นั่นไง นั่นไง <laughs> นั่นไง ว่าแล้วมันต้องได้ทอยคนแรก เอา discharge มานะ ทอยหน้าหลังไม่ออกด้วยนะ เขามี กันวิก มีกันวิก น่ากลัวมาก ตัวนี้มันมี warp เริ่ม turn ไงทุกคน มันเลยน่ากลัวนะ เพราะว่าเราอะ ถึงแม้เราจะมีพื้นที่น้ำอะแต่ถ้าเขา warp เริ่ม turn อะเขาก็ทำลายพื้นที่น้ำได้เลยนะ เพราะฉะนั้นมันเลย easy สำหรับเขามาก โอเค ทอยต่อนะ ทอย3ไป ออก5ยิก เอาไงดี ไม่ออก เขามีสาบไหม มีสาบด้วยนะ ทำเป็นเล่น อ่ะ warp เริ่ม turn การ warp เริ่ม turn เราไม่ออกนะ rune ของเรา เขาจะไปไหน win 7น่าจะตึงอ่ะทุกคน น่าจะยากนะ เพราะเขาทอยคนสอง <laughs> ไม่ใช่อะไร เขาทอยคนสองไง โอเค กันสาบออก ดีอยู่ ดีอยู่ 8 warp ไม่ได้นะ เพราะว่าอันนี้เขาไม่ออก เราต้องสาบเขาก่อนนะ ถึงจะจบวิกได้ ขอสาบไปก่อน สาบออก โอเค สาบออกนะ warp หัวมุมไปตรงนี้ โอเค เราจะทำคำเตือนวิกละ โอ้ยทำไมไม่เบิ้ล ต่อยไหม ไม่ต่อยอีกนะ โอเคว่าหัวมุมออก ถือว่ารอดตัวไป เนี่ย แล้วก็ชอบทอยคนสองจังเลย win ที่8ปะ7 7หรือ8 7โอเค7มา win ที่8หลังจากที่เราพักไปสักพักหนึ่งนะ เพื่อไม่ให้เจอกับคนเดิม <laughs> win ที่8ไม่น่าจะตึงปะ น่าจะง่ายๆนะ โอ้โห แบมบิน่า ก็ยากอยู่นะทุกคน เพราะว่าเขา จบ one turn ได้นะ เราต้องวางพื้นที่น้ำไปก่อนอะ ไม่ให้เขาเล่นง่ายนะ เอาผลกระทบมา เขามี ยกเว้นค่าผ่านทางด้วยนะ เขาจะเล่นลายสีนะ เดี๋ยวเราวางพื้นที่น้ำไปลายสี เขามีโดนระเบิดด้วย เนี่ยพื้นที่น้ำไม่ออก พื้นที่น้ำไม่ออก ทำไงดี วางเมืองกันไปก่อน
ตาฉันแล้ว
กลัวเขามาเล่นรายแรกนี่แหละไม่ใช่อะไรหรอกนะ ทอย7ไป เรากันอะไรเขาไม่ได้นะทุกคน
ตาฉันแล้ว
น้ำออกไหม ไม่ออก ทอย11ไป ถือว่าดีนะที่เขาไม่มีสาบ โอเค ก่อลอยฟ้าหลุมดำเขาออกละ อาวาบ ไม่ผุดนะ ไม่ผุด ใจเย็น ใจเย็นพี่ ตัวตำนานเรากันผุดกี่เปอร์เซ็นต์อะ40นะทุกคน ก็หวังได้ไหมมันก็ ไม่รู้ดิ ไม่รู้ว่าจะหวังได้ไหมอะ กันวิกจะออกไหมเนี่ย ไม่เขาอะอย่าผุด โอเค ดีที่เขาไม่ผุดนะทุกคน รอดตัวไป เราจะตัดไหม หรือว่าเราจะเสี่ยงจบวิกเลย เอาไงดี อ่ะ ขอเสี่ยงจบวิกก่อนนะ ขอเสี่ยงจบวิกแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวค่อยไปตัด ลางไม่ดีละ อันนี้ลางไม่ดีละ
การได้มาสำเร็จ
ต้องตัดละ ลางไม่ดีแล้วเนี่ย อันนี้เป็น skill ทอยต่อใช่ไหม ต้องตัดนะทุกคน
ใช้การป้องกันนะ ไม่นะ
เขาไม่มีป้ายสีถือว่าดีนะ
การได้มา
วาร์ปหัวมุมติด เดี๋ยวเราวาร์ปไป ตรงนี้เนาะ
การได้มาสำเร็จ
เอาหลุมดำไว้ตรงนั้นแหละ เมืองเราแพงนะทุกคน มีการ debuff กันวิกเราก็หมดไปแล้วนะทุกคน ต้องดูว่าเขาจะเล่นยังไงต่อ เขามีสิทธิ์จบวิกนะทุกคน เพราะว่าเรายังวางพื้นที่น้ำไม่เต็ม ถ้าเมืองอ๋อโอเคการเมืองผุดนะ ถ้าการเมืองเอ้ยไม่ใช่สิ ถ้าการเมืองผุดเราออกดีอ่ะ จะมีสิทธิ์ได้อยู่ แต่ถ้าการเมืองผุด แต่ถ้าเขามีเปอร์เซ็นต์เติบโตใช่ไหมเปอร์เซ็นต์ผุดอ่ะ เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์เติบโตด้วยนะ เป็นตัวตำนานด้วยนะ ไม่ใช่ไก่กานะ เอายังไงต่อ แต่เขามีทาสีด้วยนะ ไม่ใช่ธรรมดานะ มีทาสีด้วยนะ มีทาสีด้วย โอเค จะทาสีใช่ไหม
ชิโย
โอเค เราต้องสาบเขาให้ได้นะ ซื้อฮูคีไปเลย ต้องสาบต่อยอะไรก็ได้ โอเค หมวกบิสกิตไม่กันละ ถือว่าดี ตัดเมืองต่อนะ ตัดเมืองต่อ วางหัวมุม โอเค วางหัวมุมออก ก็ยังดีที่เขาไม่มีกันวิก เอาไงต่อ ทอย4ไหม ซื้อแบบ ไม่สน ไม่แคร์เพชร โอเค เอาซื้อไม่ได้แล้วนะทุกคน ต้องทอยสดแล้ว ไม่เบิ้ล โอเค วาร์ป ไม่ต้องมาว้าว อึ้ง อึ้งไปเลย เฮ้ย มันตื่นเต้นอะ มันใจสั่นอะ ทุกครั้งที่ขึ้นวิน8 แล้วจะไปวิน9 มันเป็นแบบนี้ตลอดเลยนะ ทุกคนต้องเป็นแน่นอน แล้ววิน9 มันก็จะเป็นอะไรที่ตึง ที่แบบยาก ที่เกมไม่อวย ที่ของไม่ออกตลอดเหมือนกัน เอามาเจอกับคีมุนนะ อย่าประมาทนะคีมุน เพราะเขามีเอฟเฟกต์อันตรายเยอะมาก มีสาบด้วยเนี่ย เขามีสาบ มีตีนแมว มีบัตรเชิญกุหลาบด้วย ต้องระวังดีๆเลยแหละ ตัวเนี้ย ก็ถือว่าดีนะที่เราไม่เจอพวก แบมบีน่าอะไรเนี่ย ที่เรากันไม่ได้ <laughs> หรือว่าไม่เจอพวกเอลลินนะ ไม่เจอฮิลดาด้วยนะ ฮิลดาเขาไม่นิยมแผนที่นี้ใช่ไหม ไม่เจอนะทุกคน ฮิลดาจะไปเจอพวกแผนที่สตรีมเวิลด์อะไรพวกนั้นอะเยอะ โอเค เขาไปหลบอยู่ลาย2นะ ไม่ให้เราสาบ เราต้องตามไปสาบเขาให้ได้นะ ถือว่าดีอย่างหนึ่งนะ ที่เขาไม่มี การเอฟเฟกต์อันตราย ก็ดี ยึดเมืองเขาไปเลยนะทุกคน ต้องสาบ ต้องเตะ ต้องขัง ต้องทำอะไรสักอย่างเขาให้ได้อะ วาร์ปหัวมุมติดนะทุกคน อันนี้จะลุ้นขังนะ กลับเมืองไปลุ้นขัง โอเคขัง ไม่ขัง แต่ดูด3ช่องหน้าหลังนะ เป็น skill off ที่เราใส่มาสลายโลก โอเค คราวนี้ก็ไม่ขังนะทุกคน ต้องสาบ ต้องขัง ต้องทำอะไรสักอย่าง อาสาบ แต่ว่า โอเคทุกคนไม่ขัง ลุ้นอีก โอเคขังแล้วนะ ขังแล้วก็ทำไงอ่ะ เราเบิ้ล2รอบแล้วใช่ไหม โอ้ น่าจะยากนะทุกคน ถือว่าทำลายเต่าเขาไปก่อนนะ ทอย11 คราวนี้ต้องสาบนะทุกคน <laughs> ต้องสาบนะ โอเคสาบแล้ว สาบแล้วเขาโดนทำลายเต่าด้วยนะ เพราะงั้นเขาทอยเบิ้ลไม่ได้นะ 2 โอเค เดี๋ยวทอยกลับหลังไปสาบต่อนะ ต่อยนะทุกคนแต่ว่าไม่สาบ
ได้มาสำเร็จ
เดี๋ยวลุ้นขังคุก 50% ของตัวตำนาน โอเค ออกดี ออกดี
การได้มาสำเร็จตาฉันแล้ว
เมื่อกี้เราเบิ้ลแค่รอบเดียวใช่ไหม
12
เบิ้ล12ต่อไปนะ ไม่ต้องมากดลักเลย ชอบมากเลย คนที่กดลัก <laughs> เขามีกันวิกด้วยนะทุกคน ถือว่าทำให้กันวิกเขาไม่ออก
การได้มา
โอเค ทอยต่อนะ เดี๋ยวเราไปป้ายสีนะ
2
จะป้ายสีดีไหม หรือว่าจะ อันนี้ลุ้น warp นะ โอเค warp ติด เฮ้ย 9 win สักที ง่ายนะ week นี้ <laughs> เพราะอะไร เพราะเรามี buff <laughs> นี่แหละ ข้อดีของการที่อัพ buff ก่อนใครนะทุกคน ทำให้เราได้9 win ก็หวังว่า ผีเสื้อสมุทรก็เล่นได้อยู่นะ ช่วงนี้ ถ้าใครกำลังหาก็ขอให้ปิด ง่ายๆแล้วกัน ไอ้พวกผีเสื้อสมุทรอะ เนี่ย พวกเนี้ยมันเป็น ของที่เราไม่ได้เสียเงินซื้อเลยนะ เราเป็นกำลังใจให้สายฟรีนะ เข้าใจว่าคนที่เล่นสายฟรีอะ ที่เขาไม่มีเงินเติมจริงๆอะ อันเนี้ยมันเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะ ที่เราจะโหดได้ ก็ตัว costume เนี่ยเราทำมาจาก เราเคยลงคลิปไปแล้วใช่ไหม ที่เราสุ่มหา costume 50 ใบ แล้วก็อันเนี้ยก็ใช้ลูกอมดาวแลกมานะ ไม่ได้ซื้อนะ ส่วนการ์ดตำนานเนี่ยก็ใช้ลูกอมดาวแลกมาจากอีเวนต์นี้แหละนะ แล้วก็ตัว EVO แล้วก็ใช้เพชรทำ อันเนี้ยเป็นทางเลือกของสายฟรีเลยนะ ที่ทำให้เราโหดขึ้น ก็มันก็น่าน้อยใจแหละที่เกมนี้มันต้องใช้เงินเติมอะในการมาครั้งแรกอะ แต่ว่าสายฟรีอะถ้าจะแบบเต็มเซตอะมันก็ต้อง <laughs> รอให้เกมอะ มันเอามาให้แลกนะ แต่มันก็รอนานอะนะ บางตัวมันก็หมดตกเมตาไปแล้วอะไรเงี้ย เราอาจจะไม่ทัน ก็เป็นกำลังใจให้สายฟรีเกมนี้นะทุกคน สู้ต่อไป บ๊ายบาย